ห่างเย้า ทิ้งเจ้าอยู่ แสนหดหู่เป็นห่วง ดวงใจหาย เที่ยวเต้นกิน รำกิน จนสิ้นกาย เลี้ยงลูกได้นั่นหรือ คือลิเก
สัญญาการแสดงของสุดยอดลิเกไทย ยอดดวงใจของพระเอกมนรักอเนกลาภทีมงานของพระเอกซุปเปอร์สตาร์พระเอกปริญญามหาบัณฑิตพระเอกม้าทองคำศรรามน้ำเพชรเริ่มขึ้นแล้วครับท่านผู้ชมนางเอกดวงแก้วลูกท่าเรือสร้างสรรค์ผลงานการแสดงอีกแล้วครับท่าน เย้
ฮัชชา
ศรรามน้ำเพชรแสดงแล้วจ้า
เฮ้
เฮ้ยฮัชชา
มาแล้วจ้า
ใครมาจะพ่อตาหวาน
กองทัพขุนพลลิเกไทยทีมงานของพระเอกซุปเปอร์สตาร์พระเอกปริญญามหาบัณฑิตพระเอกม้าทองคำศรรามน้ำเพชรแสดงแล้วจ้า
พร้อมด้วยทีมงานพิพาทรับรองของคุณสมานบุญจันทร์ ระบบเสียงเอกลาภไรอันซามนรักการไฟฟ้าบ้านจำปารองเมืองจังหวัดอ่างทองร่วมทีมงาน
เฮสลามาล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 า เฮ ฮัทชา
ศรรามน้ำเพชรทำการแสดงแล้วจ้า
ไม่ตาหวาน
สวยสวย
คนไหนสวย
ฮิฮิ
สาวหาดวอนสวย
จริงป่ะเนี่ย
เรื่องจริง
เคยเห็นเหรอ
เป็นคืนที่3แล้วจ้า
โอ้โห
ศรรามมาพบท่านอีกแล้วส่งเสียงเจ้าแม่จ๋าจำได้ไหมลิเกดีผลงานก็มากมายถ้าถูกใจหาเราไปไม่ผิดหวัง
ศรรามย้อนมาพบท่านอีกหนโปรดช่วยดลลิเกดีให้โด่งดังเราร่วมใจรวมแรงรวมพลังวอนอีกครั้งให้กำลังใจ
ฮิ จะจัดหาราคาก็ประหยัด
หาเลยจ้ะ
ไม่แพงจัดแม่จ๋าหาเราไปทั้งฉากไฟแสงสีก็สดใส
ไม่แพงจ้ะ สวยสวย
เชิญหาไปครับพี่น้องรับรองว่าดี
ศรรามมอบใจให้ไฟฝันเอ่ยคำค้านกับแฟนๆที่แสนดีใจและใจแฟนกลับรักไปสิศรรามน้ำเพชรลิเกดีไม่ธรรมดา
ฮิ โย มาตรฐานลิเกไทยฟอร์มยักษ์จากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาลูกหลานของพระเอกมนต์รักนางเอกดวงแก้วศรรามน้ำเพชรแสดงแล้วจ้า เฮ้ ฮิ
จะจัดหาราคาก็ประหยัด
หาเลยจ้ะ
ไม่แพงจัดแม่จ๋าเราไปทั้งฉากไฟแสงสีก็สดใส
ไม่แพงจ้ะ สวยสวย
เชิญหาไปครับพี่น้องรับรองว่าดี
ศรรามมอบใจให้ไฟฝันเอ่ยคำค้างกับแฟนๆที่แสนดีใจและใจแฟนขับรักไปสิศรรามน้ำเพชรลิเกดีไม่ธรรมดา
ใจและใจแฟนคลับรับไปสิศรรามน้ำเพชรลิเกดีไม่ธรรมดา
ศรรามน้ำเพชรลิเกดีไม่ เฮ ฮัทชาเพลงซุปเปอร์สตาร์เพลงปริญญามหาบัณฑิตเพลงม้าทองคำศรรามน้ำเพชรแสดงแล้วจ้ะแม่จ้า เฮ้ โอ้โห
เฮ้ย
เสียงปรบมือกับแขกตัวน้อยๆหน่อยครับขอบพระคุณครับ โย ฮิ
กราบขอบคุณสำหรับทางด้านเสียงปรบมือจากพี่น้องด้านหน้าเวที ที่หน้าศาลของเจ้าพ่อสุวรรณรอยร่องพี่น้องชาวหาดวอนพี่น้องชาวบางแสนพี่น้องชาวชลบุรีขอบคุณเจ้าภาพนะครับคุณป้าแป้นอาหารทะเล
โย
ที่เป็นเจ้าภาพริเกศรรามในคืนนี้ขอให้บุญบารมีสิ่งของเจ้าพ่อนะครับคุ้มครองครอบครัวของท่านให้กิจการรุ่งเรือง และสำหรับช่วงนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับท่านผู้ชมที่เคารพ ทีมงานพิพาทรับรองก็คุณสมานบุญจันทร์ ระบบเสียงเนกลาภไรอันซามุนรักการไฟฟ้าบ้านจำปารอบเมืองจังหวัดอ่างทอง ร่วมทีมงาน พระเอกมนรักนางเอกดวงแก้ว พระเอกศรรามน้องน้ำเพชร
ขอบคุณนะครับ
ร่วมกันกับการแสดงกับพี่น้องได้ชม ในท้องเรื่อง
ซุปเปอร์สตาร์วงการลิเกไทย พระเอกปริญญามหาบัณฑิต พระเอกม้าทองคำศรรามน้ำเพชร ขอชูมือท่านผู้ชมมาสูงเกียรติเข้าสู่มิติการรำและการร้อง มิติความสวยงามด้านหน้าเวที พระเอกมนต์รักผู้ก่อสร้างทีมงานนางเอกดวงแก้ว พระเอกศรรามนางเอกน้ำเพชร กำกับการแสดงเสนอสนองในท้องเรื่อง
หัวใจศิรา
ปฏิทัศน์ลิเกไทยร่วมสมัยทีมงานศรรามน้ำเพชรมอบความบันเทิงใจในค่ำคืนนี้เสนอสนองในท้องเรื่อง หัวใจศิลาจะเข้มข้นสนุกสนานสักเพียงใดขอรับชมการแสดงอย่างมีความสุขทุกทุกท่านจ้า
อ้าว
เย้
อ้า
เย้
ว อ้า
เย
ว
้ มาดแห่งความสุขความสวยงามความบันเทิงเกิดขึ้นณขณะนี้เสียงปรบมือต้อนรับศิลปินในฉากแรกครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ดาวร้ายบุพลูกท่าเรือน้องตัวลูกรุโนไทยน้องบอลจากบ้านสามบ่อเกตแก้ว น้องอันอเนกลาบน้องฟุกเหินฟ้า
องค์สุรศรี ราชา ได้ครองศิลานคร เมื่ออยู่ในวัง บวรเหมือนอยู่อมรสวรรค์ มเหสีสวยสด ประสูติโอรสองค์แรกเหมือนโชคหนุน บุญจำแนกโอรสองค์แรกจากคัน ดูรูปโฉม โน้มน้าวดุจดังดาวกระเด็น